สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูรุ่งนะครับ ในรายวิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้งานศิลปะเกี่ยวกับโมเสส เด็กๆเข้าใจคำว่าโมเสสไหมครับ โมเสสเป็นศิลปะของการใช้กระเบื้อง แก้ว หรือวัสดุมาสร้างสรรค์เป็นงาน โดยอาจจะเป็นรูปภาพลวดลาย เพื่อประดับวิหารโบสถ์นะครับ เป็นของชาวกรีกและชาวโรมันที่นิยมในการตกแต่งกัน ส่วนใหญ่ศิลปะพวกนี้จะเป็นของชนชั้นสูงนะครับ เด็กๆอยากทำเป็นไหมครับ ถ้าอยากทำเป็นเรามาเรียนรู้กันว่าโมเสสเขามีขั้นตอนและวิธีการกันยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าโมเสสเนี่ยมันเป็นศิลปะโดยใช้กระเบื้อง แก้ว หิน วัสดุอย่างอื่นนะครับ มาประกอบกันเป็นภาพหรือลวดลาย โดยใช้เป็นชิ้นเล็กๆ มาเรียงต่อกันนะครับ เพื่ออะไรครับ เพราะว่าเพื่อความคงทนในงานนั้นๆนะครับเพราะกระเบื้องสีก็จะมีความคงทนสามารถอยู่ได้นาน เด็กๆสามารถพบปะงานโมเสสได้ที่ไหนบ้าง ที่โบสถ์ที่วิหาร หรือแม้กระทั่งวัดในเมืองไทยของเราก็มีเยอะแยะนะครับ ที่วัดเมืองไทยของเราก็มีมากมายนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ง่าย ๆ ที่ครูเคยไป อย่างวัดผาซ่อนแก้วนะครับ เด็กๆจะเห็นว่าเป็นศิลปะต่างๆ แล้วก็จะมีศิลปะที่เป็นโมเสสนะครับ โดยใช้เอากระเบื้อง เอาลูกแก้ว เอาหินสี แม้กระทั่งเครื่องเบญจรงค์นะครับ มาทำเป็นลวดลาย เป็นภาพจินตนาการต่างๆนะครับ ดังภาพนะครับ เด็กๆจะเห็น ทีเนี้ยงานโมเสสหรือการสร้างลวดลายเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เขาจะทำเป็นเกี่ยวกับทางด้านของประวัติของพระเยซูก็มีนะครับ ธรรมชาติหรือเป็นเรื่องราวต่างๆ หรืออาจจะเป็นลวดลาย ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทำในงานของลักษณะนี้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ ทีนี้การสร้างของ รูปแบบของโมเสส รูปแบบของโมเสสนะครับ เด็กๆอาจจะเห็นอยู่ในโบสถ์วิหารหรือวัดต่างๆไม่เพียงแค่นั้นนะครับ งานโมเสสสามารถเราสร้างประดิษฐ์ ประดับตกแต่งในของเครื่องใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งกระถาง เก้าอี้โต๊ะ บนพื้น บนเสา หรือบนบ้านฝาผนังทุกอย่าง สามารถ ใช้งานโมเสสตรงนี้ไปสร้างสรรค์ได้นะครับ ขั้นตอนการทำโมเสส ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่ เราออกแบบลวดลายนะครับแล้วก็ ใช้ จะเป็นกระเบื้องจะเป็น กระจกสีแก้ว หินสี หิน หรือวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะครับมาปะติดลงไปให้เป็นลวดลายตามที่เราออกแบบไว้ งั้น วันนี้นะครับ เราจะไปเตรียม ในการสร้างผลงานของเรา โดยการออกแบบลวดลายของโมเสสไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำ ประติดโดยใช้วัสดุในการสร้างผลงานเป็นโมเสสของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปออกแบบกันก่อนเลยนะครับ เราเรียนรู้เรื่องโมเสสมาเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆตอนนี้เรามาออกแบบกันก่อนว่า รูปภาพหรือลวดลายในงานโมเสสของเราที่จะทำเป็นรูปแบบไหน การออกแบบนะครับเด็กๆต้องคำนึงด้วยว่า เวลาที่ เราจะเอา วัสดุ จะเป็นแก้วเป็นกระจกเป็นหินสีหรือเป็นกระดาษหรือเป็นวัตถุอย่างอื่น ที่จะทำเป็นงานโมเสสลงไป มันจะต้องมีพื้นที่ที่ขนาด พอเหมาะนะครับ ดังนั้นเราจะไม่ให้ ส่วนของภาพหรืออะไรที่มีช่องเล็กเกินไปนะครับมันจะทำให้เรา ติดงานลำบากนะครับ ว่าคุณจะออกแบบนะครับว่าเป็น รูปดอกไม้เอาง่ายๆนะครับ เป็นรูปดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันฉากหน้านะครับ เด็กๆก็ ออกแบบรูปแบบของลวดลายของเด็กๆนะครับ เด็กๆออกแบบได้แล้ว เด็กๆอาจจะใส่รูปแบบอื่นเพื่อให้ภาพเราดู สมบูรณ์และน่าสนใจขึ้นนะครับ ครูอาจจะใส่เป็น ลักษณะของ ลวดลายอย่างอื่นนะครับ เมื่อครูออกแบบคร่าวๆไว้นะครับ ครูจะมาเน้นเส้นให้เด็กๆเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ หรือบางครั้งบางคนอาจจะเก็บรายละเอียดของภาพ ในงานของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ครูจะเน้นให้ชัดเจนนะครับ โดยใช้ดินสอที่มีความเข้ม เราจะ ออกแบบภายใน กลีบของดอกไม้หรือใส่ลวดลายเข้าไปเพิ่มเติมได้นะครับ เด็กๆ เราอาจจะวาดภาพที่เป็นธรรมชาติ หรือจะเป็นลวดลาย หรือจะเป็นสัตว์ หรือเรื่องราวสามารถทำได้หมดนะครับ อย่าลืมนะครับเด็กๆออกแบบของตัวเองไว้ เดี๋ยว ครั้งหน้าเราก็จะมา ลง ฝึกปฏิบัติงานกันโดย ให้ลดละ โดยใช้วัสดุต่างๆนะครับ มาสร้างสรรค์ให้เป็นงานโมเสสของเรา เด็กต้องคำนึงนะครับบางคนอาจจะใช้วัสดุเหลือใช้ ที่มีในบ้าน ใช้กระดาษ ใช้กระจกสี นะครับหรือ ใช้ลูกแก้ว แต่งานของเรา วาดบนกระดาษ ดังนั้นพยายามนะครับ ใช้วัตถุที่มีขนาดเบา ถ้าครูแนะนำครูก็จะใช้แนะนำเป็นกระดาษสีมากกว่า นะครับไม่ แนะนำในของการที่เป็นกระเบื้องหรือแก้วสี นะครับเพราะว่าวัตถุเหล่านั้นหนึ่งมีความคมนะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างจะหนัก ไม่เหมาะกับงานที่เราสร้างสรรค์บนกระดาษนะครับ ดังนั้น หากระดาษที่มันเป็นกระดาษสี กระดาษแก้ว แบบนี้จะดีกว่านะครับจะเหมาะกว่า สิ่งที่เราออกแบบไว้นะครับบางครั้งเนี่ย ขนาดเนี่ยมันอาจจะเล็กนะครับซึ่ง เวลาเรามาติดงานจริงๆสามารถติดทับให้มันใหญ่กว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้อย่างดอกไม้ ดอกทานตะวันของเรา เด็กๆก็สามารถจะใส่ลวดลายเข้าไปได้นะครับ อยู่ที่ออกแบบ เราจะใส่ลายเป็น2 สี 2ชั้นนะครับ เด็กๆสามารถออกแบบให้เต็ม รูปแบบของกระดาษหรือ ไม่เต็มก็ได้นะครับแล้วแต่ ความถนัดของเด็กๆนะครับ ตอนนี้เราก็ออกแบบ เรียบร้อยแล้ว รอในการมา เอาวัสดุ มาทำเป็นโมเสสงานของรูปแบบเรานะครับ หวังว่าเด็กๆจะออกแบบไว้นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาปฏิบัติงานกันต่อ เป็นไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆออกแบบลวดลาย งานโมเสสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเด็กๆออกแบบเสร็จแล้ว เด็กๆต้องคิดก่อนว่า เราจะใช้ วัสดุอะไร มาประดิษฐ์ งานโมเสสของเราตรงนี้ ทำจากอะไร บางคนอาจจะ ใช้วัสดุที่เหลือใช้นะครับ หรือกระดาษ หรือกระเบื้อง แก้ว วัตถุต่างๆให้เด็กๆหาวัตถุที่มันสะดวกสำหรับเด็กนะครับเพื่อจะมาประดิษฐ์เป็นลวดลายของเรา หลังจากที่เด็กๆออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ครั้งต่อไปเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนเลยนะครับ ว่า เราจะใช้ วัสดุอะไรในการมาทำประดิษฐ์เป็นโมเสสของเรานะครับ ตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นกระดาษ หนังสือพิมพ์กระดาษนิตยสารกระดาษสีกระดาษโปสเตอร์ แม้กระทั่งวัสดุอื่นๆที่เหลือใช้นะครับอาจจะเป็นกระดุม เป็นแผ่นซีดีเป็นเศษผ้าเชือกหรือวัสดุเหลือใช้ที่เด็กๆสามารถหาได้ง่ายนะครับในบ้านของเรานะครับ เพราะว่าเราจะ สร้างสรรค์งานโมเสสแบบง่ายๆของเราก่อนนะครับ โดยใช้วัสดุที่ เราหาได้ง่ายนะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะมาลงมือประดิษฐ์กันนะครับเดี๋ยวครูจะสอน สำหรับวันนี้นะครับ เด็กๆก็ออกแบบให้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ ที่จะมาสร้างสรรค์งานโมเสกในรูปแบบของเราเองนะครับ ในครั้งหน้า สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ